สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน เนท My Mate Nate เปิดเหตุผลจริงเลิกลูกหมี ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับช็อกไปตามๆกันเลยล่ะครับหลังจากที่ยูทูบเบอร์ชื่อดังอย่างเนทแอนด์หมีของ My Mate Nate และลูกหมีได้ออกมาเผยเรื่องจริงตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนท My Mate Nate ได้เผยว่าเราสองคนเดินทางมาเจอกันในช่วง8ปีมาถึงจุดที่ว่าเราจะไปคนละทางต่อไปเราจะเดินต่อในเส้นทางชีวิตของเราสองคนซึ่งแม้ไม่ได้อยู่ด้วยกัน8ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงที่มีความสุขมากเป็นช่วงที่มีทุกข์เป็นช่วงที่มีอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เจอได้แฮปปี้เศร้าเสียใจโคตรดีใจมันมีความรู้สึกทั้งหมดบางคู่ที่เขาเลิกกันเขาจะทะเลาะใหญ่หรือเขาไม่ได้คุยกันไม่เกี่ยวข้องกันใดๆทั้งสิ้นต่อไปในชีวิตแต่ที่นี้ก็มีเลิกกันเรายังเป็นเพื่อนยังเป็นห่วงซึ่งกันและกันเราทั้งสองคนยังคุยกันไม่อยากมองกลับไป8ปีที่ผ่านมาและมีความเสียใจทุกอย่างที่ผ่านมามันทำให้เราเป็นคนวันนี้ถ้าเราไม่ได้มีชีวิตคู่8ปีที่ผ่านมาผมจะไม่ได้เป็นเน็ตที่ทุกคนรู้จักณวันนี้บางคนพูดกับผมว่าเสียดายเวลาที่ผ่านไปแต่ผมบอกว่าไม่8ปีนั้นเป็น8ปีที่มีความทรงจำที่ดีและไม่อยากจะลืมเพราะฉะนั้นเพื่อจบช่วงชีวิตนั้นของผมผมอยากจะทำคลิปนี้จะไปปิดบทนั้นเริ่มเขียนบทใหม่ในชีวิตแล้วไปต่ออย่างไรทางทีมงานขอเป็นกำลังใจให้กับทั้งคู่ด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ